ทุกคนสงสัยไหมคะว่า Plug-in Hybrid กับระบบแบตเตอรี่ Hybrid ปกติมันต่างกันยังไง มันมีคำว่า Hybrid เหมือนกันนะคะสองพลังงานนี้ใช้แตกต่างกันยังไงค่ะ วิธีใช้แล้วก็ประหยัดต่างกันยังไง ที่สำคัญใน สอง คันนี้ พบได้กับรถคันไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลองไปฟังกันดูค่ะ ระบบแรกเลยนะคะคือระบบแบตเตอรี่ Hybrid นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่อยู่คู่กับคนไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะ เราจะเห็นได้ตั้งแต่ Toyota Prius นะคะ แล้วก็รวมไปถึง Honda Civic ที่เป็น Hybrid นะคะ แล้วก็มาถึง Toyota Camry Hybrid ที่เป็นโฉมเก่าโฉมปี สิบสี่ ปีอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นระบบแบตเตอรี่ Hybrid ตัว Hybrid อย่างเดียวเนี่ยนะคะมันคือการใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะคะร่วมกับการใช้พลังงานนอกรถยนต์นะคะเอามาปั่นทำให้เกิดกระแสไฟแล้วก็ชาร์จเข้าไปสู่ในตัวรถยนต์ คราวนี้ในส่วนของตัวระบบ Hybrid เนี่ยอันนี้คือมันจะทำการแปรผันพลังงานด้วยตนเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กชาร์จนะคะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้เขานะคะเอาพลังงานด้านนอกมาใช้กับมอเตอร์ แล้วก็ส่งกำลังถึงตัวรถเอง คราวนี้ระบบ Hybrid เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สอง รุ่น ถ้าเป็น Hybrid รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะใช้ได้เฉพาะตอนที่รถสตาร์ทหรือว่ารถติดนะคะหรือว่าตอนที่รถรอบไม่สูงมากนะคะเป็นรถรอบปกติ standard นะคะยังใช้ไม่ได้ในส่วนของรถที่มีรอบความเร็วสูง หรือว่าเวลาเราเร่งคันเร่ง แต่ถ้าเป็นระบบ Hybrid ปัจจุบันนะคะเหมือนตอนนี้ที่ของโบมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry Hybrid เอช วี Premium Honda Accord Hybrid Tech เนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ Hybrid ตัวใหม่ ซึ่งมันสามารถวิ่งโดยพลังงานแบตเตอรี่ Hybrid นะคะได้สูงสุดที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่รอบนะคะที่เราใช้งานเองค่ะ สรุปก็คือระบบ Hybrid คือระบบที่เขาจะนำนะคะพลังงานจากเครื่องยนต์นะคะพลังงานรอบรถนะคะมาแปรผันนะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะเพื่อช่วยทุ่นแรงเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยทำให้ประหยัดในส่วนของตัวน้ำมันรถยนต์นั่นเองค่ะ คราวนี้มาถึงนวัตกรรมใหม่บ้านเราค่ะ คือ Plug-in Hybrid นะคะคือปลั๊กก็คือที่เสียบปลั๊กในแบตเตอรี่ Hybrid ก็คือในระบบไฟฟ้าเอง Plug-in หมายความว่าก็เหมือนเสียบปลั๊กอะค่ะ คือเราจะต้องใช้เสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปนะคะ สมมุติว่าวันนี้เรามีรถยนต์หนึ่งคันนะคะทุกคนแล้วเราก็ใช้งานได้ สอง ระบบเลย เป็นระบบไฟฟ้าล้วนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าล้วนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถเอาพลังงานรอบรถมาก่อให้เกิดระบบไฟฟ้าได้ จะต้องชาร์จจากกระแสไฟบ้านเท่านั้นเข้าไปที่ตัวรถ แต่ก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานเขาล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ไม่มีพลังงานเครื่องยนต์มาทุ่นแรงหรืออะไร สามารถใช้ได้แม้กระทั่งเดินรถต่ำเดินรถเร็ว อันนี้ใช้ไฟฟ้าล้วนได้หมดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดว่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันสามารถวิ่งโดยไฟฟ้าได้เท่าไหร่ พอเราหมดเราก็แค่เติมใหม่ คราวนี้โบก็เลยมีในส่วนของรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นหนึ่งอยากจะมาแนะนำจริงๆ Plug-in เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นในบ้านเรานะ เราจะไปเห็นในส่วนของรถยุโรปมากกว่า บี เอ็ม อะไรพวกนี้นะคะที่เป็น Plug-in ก็คือเสียบชาร์จได้นะ สามร้อยสามสิบ อี อะไรพวกนี้นะคะ ก็เสียบปลั๊กชาร์จได้เหมือนกัน แต่วันนี้โบมีคันนี้ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่รถยุโรปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว MG เอช เอส พี เอช อี วี หรือว่าระบบที่เราเรียกกันติดปากว่า Plug-in Hybrid นั่นหมายความว่าเจ้าคันนี้สามารถใช้ได้สองกรณีค่ะ กรณีแรกเลยนะคะ ก็เป็นกรณีเครื่องยนต์ธรรมดานะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันปกติ เติมน้ำมันวิ่งได้ปกติ เต็มถังทุกอย่างได้ปกติ มีทั้งเครื่องยนต์ แล้วก็มีทั้งแบตเตอรี่ที่เป็นไฟฟ้า ไม่ใช่ มันไม่ใช่ Hybrid ที่แบบว่าทำงานเองไม่ใช่นะคะ อันนี้คือสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ แต่เสียบชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ กิโลหรือ หกสิบ กิโลแล้วแต่การใช้งานของเราในแต่ละแต่ละครั้งนะเท่ากับคันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าก็ได้ เป็นเครื่องยนต์ก็ได้ค่ะ ไม่มีตัดเข้าตัดออก มีแต่ใช้ไฟฟ้าล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ไฟฟ้าไปเลยนะทุกคนค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้ระบบไหน แต่คราวนี้อันนี้เหมาะสำหรับใครนะคะสำหรับ Plug-in Hybrid ระบบ Hybrid เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานเยอะมากในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เน้นเดินทางไกลอยากประหยัดแต่ไม่ได้ประหยัดขั้นสุดอะคือคือก็แค่อยากประหยัดเฉยๆนะคะ ก็ใช้ Hybrid ได้ก็ตกอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลลิตร ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลลิตรขึ้นไป ถ้าเป็น Hybrid นะ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่รุ่น แต่ถ้าจะ plug-in อันนี้นะคะ ไม่ได้มีค่าเฉลี่ยตายตัว เพราะว่ามันใช้แยกกันระหว่างไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะสำหรับใครที่วันหนึ่งเดินทาง หกสิบ กิโลไม่อยากจ่ายค่าน้ำมันเลย ถ้าเป็น Hybrid เนี่ยต่อให้เดินทางระยะสั้นหรืออะไรเรายังต้องมีค่าน้ำมันมาแซมอยู่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว plug-in เนี่ยไม่มีค่าน้ำมันมาแซมเลย สมมุติวันนี้โบเป็นแม่บ้านต้องขับรถไปทำงานในทุกๆวัน ต่อเดือนเนี่ยวิ่งไปกับรับส่งลูกเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โล แล้วก็รู้สึกโหเปลืองน้ำมันจังเลย แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่นะคะว่า แล้วถ้าไปไกลๆขับรถไปไกลเป็นผู้หญิงคนเดียวหรือไม่ค่อยมีความรู้ ถ้าเอารถออกไปจะเอาไปเทศกาลล่ะ คือที่บ้านมีรถคันเดียวอ่ะไม่ได้มีรถน้ำมันแล้วก็ไม่ได้มีรถไฟฟ้าล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์คันที่สองถ้าไปเทศกาลจะทำยังไง มันต้องชาร์จเยอะมันต้องรอคิวนาน ก็ตัดความรำคาญโดยใช้น้ำมันไป ถ้าเราเจอที่ชาร์จเราก็ค่อยใช้ไฟฟ้า แต่อันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเห็นความประหยัดในชีวิตประจำวันอ่ะ คือไม่ได้ออกต่างจังหวัดมากมายนัก ไม่ได้ใช้วันหนึ่งสองร้อยสามร้อยโล รับส่งลูกสี่สิบห้าสิบโล เอาจริงสี่สิบห้าสิบโลต่อวันเนี่ย ถ้าใช้น้ำมันรวมกันเดือนหนึ่งก็หลายบาทนะ ถูกไหมคะ ใครที่เป็นคุณแม่รับส่งลูกอยู่เนี่ยจะรู้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อีกพลังงานทางเลือกนะคะ เรารับส่งลูกเสร็จตอนเย็นกลางคืนกลับบ้านมาปุ๊บเราชาร์จไฟเข้าเจ้านี่ตื่นเช้ามาเราก็สามารถวิ่งรับส่งลูกโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันในชีวิตประจำวันเลย นอกจากว่าบางทีเราไปต่างจังหวัดเรามีความกังวลในเรื่องของระบบการชาร์จ ที่ชาร์จไม่มีคิวชาร์จรอนาน มีลูกเล็กต้องทำเวลา ก็สามารถใช้น้ำมันทุ่นแรงได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความความแตกต่างนะทุกคนนะ ระหว่างนะคะ ระบบ Hybrid แล้วก็ระบบ plug-in Hybrid ที่โบอยากจะมาแนะนำจากเซลล์ที่ขายรถจริงๆ เพราะว่าโบขายมาตั้งแต่รถ Hybrid นะคะขายมาตั้งแต่รถไฟฟ้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และขายมาตั้งแต่รถ plug-in Hybrid เพราะฉะนั้นโบกล้าพูดเลยว่าสิ่งที่โบนำมาเผยแพร่หรือว่านำมาให้เป็นความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆ เพราะเราทดลองรถหลาย segment หลายแบบหลายรุ่น Hybrid ตัวเก่าตัวใหม่รถไฟฟ้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมกันทั้ง plug-in นะคะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง อันนี้เป็นการรีวิวบ้านๆทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายไม่ต้องมานั่งเทียบ แบตมีขนาดเท่าไหร่ไม่จำเป็น เอาเป็นว่าวันนี้คุณใช้งานจริงได้เท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า เรามาคุยกันในมุมคนใช้นะคะ เอาละค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้รถนะ plug-in Hybrid คันนี้โบแนะนำนะ เอส เอส พี เอช อี วี อันนี้ขายดีมาก อย่างที่บอกก็กลุ่มลูกค้าก็ประมาณนี้แหละ รับส่งลูกใช้งานในชีวิตประจำวันวันหนึ่งสามสิบสี่สิบ โล แต่ว่ายังไม่อยากใช้ไฟฟ้าร้อนไฟฟ้าร้อนเพราะว่ามีรถคันเดียวในบ้าน อันนี้แนะนำนะ ราคาไม่แรงด้วยป้ายแดงล้านกว่ามือสองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนหรืออยากได้คำถามข้อมูลเกี่ยวกับระบบต่างๆ สามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ